สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็ มาพบกันอีกในคลิปหนึ่ง ซึ่งผมเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับเกษียณก็ เป็นสิบปีละ ก็ได้เอา พระ ทั้งเกจิและครู นะครับ ทั้งเนื้อดินเนื้อชินเนื้อชิ้นเงินนะครับ เนื้อตะกั่ว หลายยุคหลายสมัย เพราะว่าผมมีพระ ทั่วประเทศจึงใช้คำว่ารายการกล้องส่องพระสยามเดี๋ยวมาชมกันเลยครับว่า วันนี้ผมเอาพระอะไรมาให้ท่านชม รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็นำพระมาให้ชมกันอีกนะครับนี่ก็เป็นพระ ลีลา ถ้ำหีบนะฮะ ก็มีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์ มีหลาย มีเนื้อดินเนื้อชินนะฮะ แล้วก็ พิมพ์เนี่ยมีหลายพิมพ์ไม่ใช่มีพิมพ์เดียวนะครับบางคนเนี่ย เอ่อไม่ ไม่รู้จริง ก็เลยไปเอาพิมพ์เดียวแล้วก็ออกมาเล่น นะครับถ้าถ้าคนไหนที่คิดว่ามีพิมพ์เดียวสำหรับ และตำหนิต้องเหมือนกันหมดเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ เอ่อที่ให้ดูแล้วก็ได้ชมหลากหลายอันนี้เป็นพิมพ์ เอ่อไม่มีไข่ปลาอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ เอ่อเป็นพระลีลาของสุโขทัยนะฮะ แล้วก็ออกหลายวัดนะฮะออก ที่เขา นิยมกันก็ ถ้ำหีบเขาจะเรียกถ้ำหีบลีลาวัดถ้ำหีบอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆออกวัดคุยมะตูมมั่งตะพานหินมั่งวัดมหาธาตุมั่ง พิมพ์ก็คล้ายๆกันเนี่ยจะแต่ขนาดจะเล็กกว่ากันหน่อยสูงกว่ากันนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ให้ดูเนื้อนะครับอ่าดูเนื้อดูยังไงทีนี้ผมมีให้เทียบเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นเป็น ดินเก่าหินเก่าที่เป็นจะเป็นพันปีแล้วพระองค์เนี้ยเขามาแกะนะฮะเอา เอา เอาดินนะเอาดินเก่านะครับ เนี่ยฮะเขาเอามาแกะ เป็นวัดเป็นอาถรสนะ เนี่ยฮะเนื้อเห็นไหม เดี๋ยวดูใกล้ๆองค์เนี้ย ก็กว้างจริงๆเนี่ย เฉพาะเนื้อพระเนี่ย นะครับก็อยู่ที่ สามเซนครึ่งนะฮะ กว้างนะ ความสูง ความสูงก็อยู่ที่ อันนี้เก้าเซนนะฮะเนี่ย แล้วทีนี้องค์เนี้ย มีน้อยมากนะครับเซียนเซียนใหญ่บางคนยังไม่เคยเห็นเลย นี่ครับหลังอูมเห็นไหมเนี่ย นะหลังอูมแล้วเนื้อเนี่ยดูฮะไม่ใช่เป็นพระใหม่ที่ทำเลียนแบบหรือมาทำสร้างใหม่ไม่ใช่ เนี่ยครับ ดินเก่า นะฮะจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเซียนบางคนยังไม่เคยเห็นเลยนะครับเนี่ย อ่านี่องค์หนึ่ง หลังอูมนะฮะเนี่ยครับ บางคนบอกมันต้องมีไขครับมีฮะมีแต่มีน้อยแต่พระพระบางองค์เนี่ยผมบอกเลยการอยู่ของ ของของที่อยู่ในกลุ่ไม่เหมือนกันแต่ส่วนมากพระลีลาชุดเนี้ย เป็นลีลาแบบเนี้ย ส่วนมากจะอยู่ในหม้อนะครับ บางองค์นี่เกลี้ยงเกลาเลยเหมือนพระใหม่นะเหมือนพระใหม่ แต่แต่เนื้อถ้าดูกันจริงๆอ่ะ มันลึกซึ้งนะครับ นะแต่มันแห้งแห้งมากอ่าหลังอูมนะครับ ออกน้อยนะครับหลังอูมเนี่ยเพราะมันทำยากนี้ เอ่อ อ่า ผมจะไม่เน้นในการดูพระเอ่อที่เอาตำหนิมาว่ากันนะครับอ่าเดี๋ยวดูนะถ้าจะเอาตำหนิมาว่ากันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู ผมจะให้ดูนะฮะ อ่า ศอกอ่าเนี่ยอันนี้ เนี่ยครับศอกเกินนะฮะอันเนี้ยนะเนี่ย แล้วทีนี้ เนี่ยครับคอเนี่ยยังไม่เหมือนกันเลย นะ นี่ตรงตรงตรงเสียนนี่ โตไม่เท่ากันนะครับ นะเนี่ย อันนี้มีรอยขาดด้วย อ้าวดูติ่งหูอ่าอันนี้เห็นชัด อันนี้ไม่เห็นใช่ไหม ถ้าถ้าไปเอาตำหนิแบบชัดๆอย่างเงี้ยมันต้องชัดอ้าวแล้วองค์นี้ไม่ชัดมันก็เกสิครับ เนี่ยทั้งๆที่เนื้ออันเดียวกันเนี่ย อ่า นี่ อังสะอันนี้เห็นชัดอันนี้ไม่เห็นเห็นไหม เนี่ยขีดออกมาไม่เหมือนกัน นะครับ เนี่ย แล้วพวกเซียนเนี่ยเขาจะเอาตำหนิแบบนี้แหละเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วแล้วแล้วบางคนเขาเอาเส้นนี้ เส้นต้องมีตรงเนี้ยนะตรงกลางเนี่ยเอาบางพิมพ์เขาไม่มีครับเนี่ย นะ อ่าพอไม่มีตีเก้เลยอ่าตีแบบง่ายๆเออแล้ว บางคนก็บอกกุ้ยเก้มานานอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเนื้อเก้มานานเนี่ยมันใครก็ทำตอนไหนแล้วครับ พระเนี่ยเขามาทำกันจริงๆเมื่อ ไม่เกินร้อยปีเนี่ยนะครับที่ทำเก๊กันนะ ที่ทำเลียนแบบกันนะเนี่ยทำมา หกสิบปีไปถึงแปดสิบปีเนี่ยยังไม่เกินร้อยปีเลยที่ทำกันนะ อ่า เมื่อก่อนเนี่ยผมเกิดมาตอนเด็กๆเนี่ยเขาให้กันเฉยๆนะครับเขาให้กันเฉยๆเขาไม่มีการแลกเปลี่ยนอะไรกันเขาแลกเปลี่ยนกันแต่ แต่ส่วนมากอะบางคนอะบางคนก็ไม่เอาพระเข้าบ้านนะ ยิ่งพระกูเนี่ยเขาไม่เอาเข้าเลยเขาจะไปเอาพระอะไรรู้ไหมพระเกจิ ที่หลวงพ่อต้องยื่นให้กับมืออ่าอย่างนั้นเนี่ยสมัยที่ผมเป็นเด็กๆอะนะครับ นะเส้นจีวรยังไม่เหมือนกันเลย นะครับเนี่ยเส้นเนี้ยกับเส้นเนี้ยยังไม่เหมือนกันเลย นี่เห็นไหมอันนี้พอไปแล้วมีรอยแตก องค์นี้ไม่มีเนี่ย เนี่ยก็ มันจะไปเอาตำหนิมาว่ากันนะผมว่ามันไม่ใช่อ้าวดูองค์นี้องค์นี้หลังเรียบเนี่ย นี่ครับเห็นไหม เนื้ออย่างเงี้ย เห็นนะเก็บให้หมดเลยเนี่ยผิวเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ผิวแต่ง เนี่ยผิวตามธรรมชาตินะครับ นะ นะ อ่าแต่อันนี้เป็นหลังเรียบเนี่ยเห็นไหม นี่หลังเรียบนะครับ นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้เลี่ยม แล้วก็ไม่เลี่ยมด้วยเอาไว้ดูนะที่มันระเบิดเนี่ยเห็นไหมเขามีไข่ ถ้าถ้าเป็นพระที่ทำเลียนแบบเขาไม่มีไข่ครับเขาไม่ได้ใส่ว่านใส่แล้วก็เอาดินใส่เฉยแต่พระสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีว่านมีเกสรดอกไม้มีผงพุทธคุณอะไรต่ออะไรเขาใส่และอันเนี้ยมันทำที่ทำระเบิดขึ้นมาเนี่ยคือตัวเนี้ยจะดันนะครับจะดัน บางทีก็เยิ้มออกมาส่วนมากจะเป็นไอ้ พระเนื้อชินนะครับมีน้ำเยิ้มออกมาแล้วมากัดเนื้อกัดผิวอ่ะครับก็ฝากไว้ นะอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์มีความรู้ก็ให้ความรู้กันนะครับ ผมไม่ใช่เซียนแต่ ผมพิจารณาเพราะมีของเก่าเก็บนะฮะอย่างมามาเทียบอะไรอย่างเงี้ย เผลอๆผมพิจารณาผมว่า ไม่ผมไม่ได้พูดเรื่อยเฉยเหมือนกับเซียนนะเซียนเห็นปั๊บเนี่ยบางทีวางเลย บางทียังไม่ได้ดูเลยนะครับโอ้ยมันผิดพิมพ์แค่นั้นแหละครับเนื้อก็ไม่ดู อ่ะโอเคครับก็ฝากไว้ครับผู้ที่อยากจะได้แล้วมาแบ่งปันกันได้นะนะโทรมาตามมาเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ